สวัสดีครับคุณผู้ชม Sport Club สำหรับคนรักกีฬา กลับมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลไทยกันอีกคลิปครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเกมนัดชิงนัดแรกของทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยเนี่ย บุกไปเสมอกับทีมชาติเวียดนาม สอง ประตูต่อ สอง ก็ต้องชื่นชมครับว่าฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยในวันนี้เหนือกว่าเวียดนามจริงๆครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันหลังเกมกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง รอบชิงชนะเลิศเนี่ยลงเอยด้วยผลเสมอของทีมชาติไทยคือ สอง ประตูต่อ สอง ทำให้ทีมชาติไทยเก็บ away goal กลับออกมาจากมีดิงสเตเดียมได้ถึง สอง ประตูและก็เล่นกันแบบน่าจะชนะด้วยซ้ำครับ เกมนี้ครับเวียดนามขึ้นนำก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์จากการโหม่งของเหงียนเทียนลินครับทำให้ขึ้นนำดาวซันโวร่วมกับธีรศิลป์แดงดาที่ หก ประตูเท่ากัน ครึ่งหลังไทยมาได้ สอง ประตูแซงนำ สอง ประตูต่อ หนึ่ง จากปรเมศอาจวิไลครับ ที่จังหวะนี้ชื่นชมครับเพิ่งจะติดทีมชาติแต่เล่นได้นิ่งเหลือเกินครับ ลูกนี้ล็อกเอาสักกองหลังของเวียดนามนี่หลังหักเลยทีเดียวครับ ก่อนที่จะยิงเข้าไปในนาทีที่ สี่สิบเก้า ตามมาด้วยลูกยิงของสารัชอยู่เย็นครับที่จังหวะนี้ก็ต้องชื่นชมธีราทรบุญมาทันครับที่มี killer pass มี sense บอลที่ยอดเยี่ยมครับแทงลูกนี้ให้สารัชหลุดเข้าไปยิงในนาทีที่ หกสิบสาม ครับแต่ว่าแหม่กล้องถ่ายทอดสดนี่ดันไปจับภาพของเจ้าพีรดลฉ่ำรัศมีครับทำให้คนที่ดูถ่ายทอดสดเนี่ยอาจจะสับสนนิดนึงครับแต่คนที่ยิงได้ก็คือสารัชอยู่เย็นครับเกมนี้น่าจะจบลงด้วยชัยชนะของทีมชาติไทยนะครับแต่ว่านาทีที่ แปดสิบเก้า วูวันทานครับยิงจากนอกกรอบเขตโทษนี่แบบหมดสิทธิ์รับจริงๆยอมรับครับว่าลูกนี้โอ้โหยิงดีจริงๆครับบอลพุ่งเข้าประตูไปทำให้สกอร์จบลงที่ สอง ประตูต่อ สอง ในเกมนี้ครับแต่ก็น่าเสียดายครับลูกของเอกนิษฐ์ปัญญาในช่วงท้ายเกมเนี่ยที่หลุดเข้าไปเนี่ย ถ้าเกิดได้ประตูนี่จะทำให้ทีมชาติไทยกุมความได้เปรียบมากกว่านี้ครับเอามาดูหลังเกมครับมาโน่โพกิ้งกุซือทีมชาติไทยก็บอกว่ามันเกือบเป็นผลงานที่สมบูรณ์แบบของทีมชาติไทยแต่ว่าน่าเสียดายจังหวะของเอกนิษฐ์ปัญญาครับ ที่ไม่เป็นประตูและก็น่าเสียดายที่มาเสียประตูในช่วงท้ายเกมแบบไม่ควรเสียครับแต่ว่ายังไงก็ตามครับเป้าหมายในการบุกมาเยือนมีดินสเตเดียมในครั้งนี้ก็คือต้องการเก็บ away goal กลับบ้านให้ได้และก็ทำสำเร็จครับครั้งนี้ได้ สอง ประตูแต่ก็เสียดายครับที่เสียประตูที่ สอง เช่นกันครับมาโน่ฝากบอกถึงแฟนบอลชาวไทยว่าตอนนี้เราต้องการแฟนบอลทุกคนมาช่วยเชียร์ทีมชาติไทยให้ปิดจ็อบให้สำเร็จครับในเกมวันที่ สิบหก มกราคมนี้ครับ เกมนัดที่สองจะแข่งขันกันที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมครับในวันจันทร์ที่ สิบหก มกราคมเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งครับแน่นอนว่าทีมชาติไทยกุมความได้เปรียบจากประตูนอกบ้านที่ยิงได้เกมนัดที่สองครับ ถ้าทีมชาติไทยเสมอ ศูนย์ศูนย์ หรือว่า หนึ่งหนึ่ง ก็จะคว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่ เจ็ด ทันทีครับแต่ว่ามันคงไม่ง่ายแบบนั้นครับ เพราะว่าทีมเวียดนามคงไม่ได้มาเล่นเพื่อเป็นรองแชมป์อย่างแน่นอนครับ พวกเขาหมายมั่นปั้นมืออย่างมากครับ ที่จะหยิบแชมป์สมัยที่ สาม เพื่อเป็นของขวัญสั่งลาให้กับปาร์คฮังซอกุนซือใหญ่ครับ ที่จะลาทีมหลังจากจบทัวร์นาเมนต์นี้ครับ แต่ว่าความได้เปรียบของทีมชาติไทยไม่ได้มีแค่ away goal เท่านั้นครับแต่อยู่ที่การได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลในนัดที่สองครับ ซึ่งซึ่งรอบรองชนะเลิศก็แสดงให้เห็นกันแล้วนะครับว่าทีมช้างศึกเนี่ยโชว์ฟอร์มปราบมาเลเซียได้แบบราบคาบเลยครับ สามประตูต่อศูนย์ในธรรมศาสตร์สเตเดียมครับ ชนิดที่ว่าหนังคนละม้วนเพราะว่านัดแรกไปเล่นที่บูกิจจาริวเราแพ้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งกลับมาเล่นในบ้านเราถล่มไป สามประตูต่อศูนย์ก็ถือว่าฟอร์มของช้างศึกทีมทีมชาติไทยเล่นในบ้านเนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆครับ มาโน่บอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับว่าการต้องออกไปเยือนก่อนในเกมแรกเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องเสียเปรียบนะครับ แต่ว่าการได้กลับไปเล่นแมตช์ชี้ชะตาในบ้านก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับทีมชาติไทยครับ เพราะแรงเชียร์ก็จะสร้างปัญหาให้กับคู่แข่งรวมทั้งความคุ้นชินสภาพสนามที่สำคัญเรื่องของจิตใจที่ฮึกเหิมครับ เพราะว่าการเป็นเจ้าภาพที่ได้เล่นในสังเวียนของตัวเองเป็นเรื่องช่วยกระตุ้นความรู้สึกของลูกทีมได้ดีมากๆครับ เวียดนามในทัวร์นาเมนต์นี้มีจุดเด่นที่เกมรับครับ ก่อนจะเจอกับไทยในรอบชิงชนะเลิศ พวกเขายังไม่เสียประตูเลยนะครับ แต่ว่าเกมนี้โดนยิงไปสองประตูทำให้หยุดสถิติคลีนชีทไปแล้วทั้งๆที่ได้เล่นในบ้านด้วย ก็ถือว่าเสียความมั่นใจไปบ้างครับส่วนทีมชาติไทยเล่นเกมในบ้านในศึกอาเซียนหนนี้ครับ ก็อย่างที่บอกครับว่ายอดเยี่ยมจริงๆครับ ยังรักษาสถิติชนะรวดเอาไว้ได้ทั้ง สาม นัด ชนะฟิลิปปินส์ สี่ ประตูต่อศูนย์ ชนะกัมพูชา สาม ประตูต่อหนึ่ง และชนะมาเลเซีย สาม ประตูศูนย์ ยิงไป สิบ ประตูเสียแค่ลูกเดียวเรียกได้ว่าฟอร์มในบ้านนี่ไม่เคยกลัวใครในย่านนี้ครับ และเกมรับก็เหนียวแน่นเลยทีเดียวครับ นับเป็นทีมที่เสียประตูในบ้านของฟุตบอลรายการนี้น้อยที่สุดไปแล้วครับ หลังจากที่บุกไปยิงเวียดนามมาได้ สอง ประตูครับ เกมสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์ทีมช้างศึกยังคงต้องลุ้นว่าเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาเนี่ยที่ได้รับบาดเจ็บจะกลับมาลงสนามยิงประตูเพื่อคว้าตำแหน่งดาวซันโวได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดธีรศิลป์ลงสนามได้ก็น่าจะเพิ่มความมั่นใจให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อีกไม่น้อยเพราะนอกจากแชมป์ที่อยากจะได้เห็นกันแล้ว การได้เห็นธีรศิลป์แดงดาเนี่ยลงมายิงประตูที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ในทัวร์นาเมนต์นี้ก็เป็นการเพิ่มสถิติให้รุ่นน้องรุ่นหลานทำลายได้ยากอีก ก็อีกเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอยากเห็นครับ ที่สำคัญถ้ามุ้ยเป็นดาวซันโวในครั้งนี้ก็จะเป็นสมัยที่ ห้า ที่ทำได้แล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับมุ้ยเคยทำได้ในปี สองพันแปด สองพันสิบสอง สองพันสิบหก และ สองพ พันยี่สิบ ที่ผ่านมาเขายังเป็นคนเดียวที่ได้ดาวซัลโวมากกว่าหนึ่งสมัย และก็น่าจะเป็นเรื่องยากครับที่ใครจะทำแบบนี้ได้อีกครับ ความสำเร็จทุกเรื่องที่กล่าวมาเนี่ยอาจจะไม่สะใจเท่ากับการเห็นปาร์คฮังซอลาทีมชาติเวียดนามด้วยการเป็นผู้แพ้ครับ เพราะว่าวันก่อนเขาบอกไว้แล้วว่าเขาอยากล้างแค้นทีมชาติไทยเป็นอย่างมาก เพราะว่าทีมชาติไทยเนี่ยเป็นทีมเดียวในย่านอาเซียนครับที่เคยชนะเขาในการคุมทีมเวียดนามได้ก็ทำให้เขาหมายมั่นปั้นมือเหลือเกินครับว่าอยากจะล้างแค้นให้ได้ แล้วเป็นไงครับวันนี้ก็โดนยิงไปอีกสองเม็ดเสมอสองประตูต่อสองชัยชนะในเกมต่อไปของทีมชาติไทยเนี่ย เรียกได้ว่าสำคัญมากๆ เพราะว่าจะเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่เจ็ด แล้วเป็นการตอกย้ำชัยชนะให้กับเวียดนามได้รู้ว่าทีมชาติไทยเนี่ยคือเบอร์หนึ่งของอาเซียน และที่สำคัญเป็นการสั่งลาปาร์คฮังซอแบบสุดเจ็บปวดเลยครับ และนี่ก็คือหลังเกมที่นำมาพูดคุยกันในวันนี้ อย่าลืมนะครับวันที่ สิบหก มกราคม หนึ่งทุ่มครึ่งนี่ใครมีบัตรไปเลยครับจำนวนที่นั่งเนี่ย สองหมื่นห้าพัน ที่นั่ง แต่ถ้าเกิดรับได้จริงๆ น่าจะอยู่ประมาณ สองหมื่น ครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วก็ หมื่นแปดพัน กว่าๆ เกมนี้ผมเชื่อว่าสนามแตกอย่างแน่นอนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ